ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นคอทางด้านหลัง ท่าเริ่มต้น ให้นั่งบนเก้าอี้ลำตัวตั้งตรง เท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้น เริ่มจากใช้มือทั้งสองข้าง ประสานบริเวณศีรษะที่บริเวณท้ายทอย แขนอยู่ในลักษณะขนานกับลำตัว หลังจากนั้นให้ก้มศีรษะลง พร้อมกับกดที่บริเวณศีรษะเบาๆ จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อต้นคอทางด้านหลังทั้งสองข้าง ทำค้างไว้ สิบห้า วินาที โดยนับ หนึ่งถึงสิบห้า ช้าๆ ทำซ้ำ สาม ครั้งค่ะ